ครับ นี้ก็เริ่มเส้นทาง ที่จะ ขึ้นไปสถานที่แสดง อาทิตตปริยายสูตร ก็ คนอินเดียเขาก็ได้ มี มา เขาจะไปบูชา สถานที่บูชา พรหมโยนี ที่ บนเขาครับ แต่เราก็ไม่ได้ไปตรงนั้น เราไปที่แสดง อาทิตตปริยายสูตร ที่พระองค์หลังจากที่ ออกพรรษาแล้วก็ได้เสด็จมา เพื่อจะ แสดง อาทิตตปริยายสูตร โปรดชฎิล 3 พี่น้อง แล้วก็บริวาร 1,000 พอแสดง ธรรมเสร็จก็ทำให้ พระ 1,003 องค์ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์อันนั้นก็ ถือว่าเป็น สถานที่ สำคัญอีกที่หนึ่ง ที่เราควรที่จะ มาดูมาเห็น เข้าใจ แล้วก็ได้ บูชา สักการะ เป็น ที่สำคัญ เด็กก็ เล่นตามสภาพเด็ก เอาบันได ประมาณ 200 ขั้น ก็เหนื่อยพอสมควร ธรรมดา ระยะทางก็ พอสมควร ก็เหนื่อยพอสมควร ต้องใช้กำลัง เขาพอสมควร ก็ สวก็ เหนื่อยใช้ได้
Sadhu, sadhu, sadhu.
ดูตาดูตาดู
Sadhu. Sadhu. Buddha,
นี่ก็เป็นที่บูชา อย่า ที่บูชา ประตูเก๊กเหรอ ว่าไงพ่อประสงค์ <laughs> นิดเดียวนิดเดียว
มันชันเฉย
มันชัน
มันต้องค่อยค่อยก้าวไป
มันจะหนักที่หัวเข่าเรานะ หัวเข่า ผมมีถ่ายรูปด้วยนะ ถ่ายรูป ปริ้นได้เลยนั่นน่ะคิดจะน่าฮะ50อันละ50 รูปีหลวงพ่อ น่าถ่ายไว้
50เลยถ่ายตรงไหนข้างบนข้างล่าง
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ถ่ายตรงไหน
ถ่ายตรงนี้แหละ
วิวมันจะสวย
ฮะ เดี๋ยวเขาหาให้ ถ่ายได้ครับนี่ที่ลึก นี่ตรงนี้เขาว่า เอาถ่ายเลย สุดยอด เขาพรหมโยนี ที่แสดง อาทิตตปริยายสูตร ครับ ขึ้นต่อไป ไกลละ อันนี้เป็นที่ขึ้นไป เขาพรหมโยนี ปริโยนีแต่เราไม่ไปไปทางนี้ ที่แสดง อาทิตตปริยายสูตร ที่แสดงธรรม ของพุทธเจ้า ก็มีธง มนตรา ประดับประดา สวยงาม นี่เราก็ <coughs> มาถึง สถานที่ แสดง อาทิตตปริยายสูตร ในเนื้อหาของ อาทิตตปริยายสูตร ก็พูดถึงราคะคินาโทสคินา โมหคินา เมื่อ เราดับ ราคะดับโทสะ ดับโมหะ เราก็จะ สามารถที่จะ สำเร็จอรหันต์ได้ นั้นที่ตรงนี้จึงมี พระอรหันต์ 1,003 รูป ได้สำเร็จ ในสถานที่ตรงนี้ เรียกว่าสถานที่แสดง อาทิตตปริยายสูตร เราก็ได้มาเห็นมาเข้าใจ ได้มา พิชิต สถานที่สำคัญ ของ พระพุทธศาสนา ที่พระองค์ได้มาแสดง อาทิตตปริยายสูตร เป็น ที่ที่สำคัญ บรรยากาศของเมืองคยา สวยงาม ก็มี ที่แสดง มี มองเห็น มี สถานที่ เราได้ ระลึกถึง แสดง อาทิตตปริยายสูตร มีความสำคัญ ผมมารู้มาเห็น มาเข้าใจ ก็จะทำให้เรานั้น ได้ ความรู้ มีประสบการณ์ ในด้าน ต่างๆของเนื้อหาสาระ ของอาทิตตปริยายสูตร ก็มีธง มนตรา สว่างไสว
อู้อาจารย์อากาศใช้ได้นะเนี่ย
อ๋อก็ดีก็บอกว่า
โอ้ถ้าลูกนี้ขึ้นมาแต่รอบแรกเลยนะ
เหรอ ทำไมท่านไม่มารอบแรกอ่ะ มารอบสอง
นี่รอบสอง
รอบสอง
รอบแรกยืนอยู่หน้ากระได
<laughs> รอบสองก็ดีแล้วดีกว่าไม่มา ครับนี้เป็นที่แสดงอาทิตตปริยายสูตรที่ พุทธองค์ได้มา แสดงแก่ชฎิล3พี่น้องคือ อุรุกัสสปะขยากัสสปะนทีกัสสปะ และก็บริวาร 1,000 ได้เห็น แล้วว่าสมัยก่อนอุรุกัสสปะขยากัสสปะนทีกัสสปะก็ได้ บูชาไฟ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าการบูชาไฟของท่านนี้ ก็ยังสู้ไฟ แห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะไม่ได้ ถ้าเราดับไฟ3กองนี้ได้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นที่ตรงนี้ก็ควรที่จะ ดับไฟแห่งราคะดับไฟแห่งโทสะ ดับไฟแห่งโมหะ ให้
หมากินน้ำ
เราได้
โอ้หมา
มาบูชาสักการะ ดังนั้นก็ถือว่า ก็ขึ้นมาก็ เหนื่อยพอใช้ได้ครับก็ประมาณ200ขั้น อันนั้นเป็นรอยบาทที่เขาทำใหม่นะ
โอ้
ทำใหม่ก็ให้คนระลึกบูชา ก็ถือว่าเป็นสถานที่ ที่สำคัญฉะนั้นเรามาก็ได้เข้าใจในส่วนนี้นะครับเพราะนั้นขอบุญบารมี ขอให้ทุกท่านได้ดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าถึงความแห่งเป็นพุทธธรรมสังฆะ ทุกท่านเทอญ